Sweet Tooth ชีวิตติดหวาน วัยรุ่นกลุ่มหนุ่มสาวอาจจะมองข้ามเรื่องการทานหวาน การทานอาหารในชีวิตประจำวันของกลุ่มวัยรุ่น อาจยังไม่เล็งเห็นถึงโทษของน้ำตาลที่ทานเข้าไป มาเทสกันว่าตอนนี้คุณเป็นคนติดหวานแล้วหรือไม่ ไปเริ่มกันเลยค่ะ พฤติกรรมที่บ่งบอกว่าคุณติดหวาน ต้องทานของหวานหลังมื้ออาหารทุกมื้อ รู้สึกอยากของหวานวันละหลายครั้ง ถ้าไม่ได้ทานของหวานจะรู้สึกหงุดหงิด อารมณ์ไม่ดี ทานของหวานแทนมื้ออาหารหลักได้เลย ทานอาหารรสชาติจืดๆไม่ได้ ทานเครื่องดื่มที่ไม่หวานไม่ได้ มาดูผลเสียของน้ำตาลกันบ้างว่ามีผลกระทบอะไรต่อร่างกายของเรา ผลเสียของน้ำตาล น้ำตาลเป็นสารเร่งผิวหนังเหี่ยวย่น และริ้วรอย ก่อให้เกิดอนุมูลอิสระ น้ำตาลทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น น้ำตาลทำให้สมดุลของเลือดเสียไป ผลเสียของน้ำตาล น้ำตาลทำให้กระดูกและฟันไม่แข็งแรง น้ำตาลทำให้ร่างกายเสื่องซึม เพื่อนๆได้รู้ผลเสียของการทานน้ำตาลเข้าไปแล้ว อาจจะกังวลเรื่องสุขภาพ เดี๋ยวจะพาไปรู้กับ เจ็ด วิธีที่ช่วยให้เลิกติดหวาน โดยไม่ต้องหักโหมมากเกินไป ค่อยๆลด ละ เลิก แล้วจะไม่เครียด
วิธีที่หนึ่ง ลดการเติมน้ำตาลในเครื่องดื่ม เช่น สั่งกาแฟสัปดาห์แรกควรเริ่มจากการสั่งหวานน้อย แล้วค่อยๆ ปรับเปลี่ยนลดไปในสัปดาห์ต่อๆไป วิธีที่สอง ลดขนมหวานบางชนิดที่มีน้ำตาลสูง แล้วหันมาทานน้ำตาลจากผลไม้แทน วิธีที่สาม ระวังอาหารที่แฝงมาด้วยน้ำตาล หรือดูฉลากของเครื่องปรุงต่างๆ ที่เขียนว่าไม่เติมน้ำตาล เลิกติดหวานต้องเลิกติดเค็มให้ได้ด้วย เพราะถ้าทานเค็มเข้าไปก็จะทำให้อยากรสหวานด้วยเช่นกัน วิธีที่สี่ หันมาทานอาหารที่ไม่แปรรูป เริ่มต้นที่ข้าวที่ไม่ผ่านการขัดสี ซึ่งมีไฟเบอร์สูง ช่วยให้อิ่มนาน จะลดความหิวระหว่างมื้อได้ดี วิธีที่ห้า ระวังความหวานปลอม หรือสารให้อาหารความหวานแทนน้ำตาล เพราะยิ่งทานเยอะจะทำให้ร่างกายต้องการน้ำตาลมากยิ่งขึ้น วิธีที่หก อยู่ให้ห่างจากตัวกระตุ้นทั้งหลาย โดยไม่ซื้อ ไม่กักตุนอาหารที่มีน้ำตาลสูง วิธีสุดท้าย วิธีที่เจ็ด ยิ่งเครียดยิ่งอยากหวาน เพราะความเครียดทำให้ฮอร์โมนในร่างกายต่ำลง ฉะนั้นอยากเลิกติดหวานพยายามอย่าเครียด ของหวานทานได้ เพราะมันช่วยทำให้เราชุ่มชื่นหัวใจ แต่เพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาว ควรทานอย่างมีลิมิต ชีวิตจะได้ไม่ติดหวานนะคะ ขอบคุณค่ะ